ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง และการประเมินสุขาดีมีความสุข Happy Toilet โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเล้าข้าว หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง บริหารงานโดยนางสาวรัชสวรรณ มูลหา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถิ่น รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอื่น รวมทั้งสิ้น ห้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน การปฏิบัติงานตามนโยบายเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่หนึ่ง ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว มีสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนลักษณะภูมิทัศน์ดี ร่มรื่นสวยงามสะอาดและเป็นระเบียบ มีรั้วรอบบริเวณโรงเรียนเป็นระเบียบมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย ป้ายโรงเรียนมีการประดับตกแต่งสวยงาม มีถนนทางเดินภายในบริเวณโรงเรียนปลอดภัยเป็นสัดส่วน มีป้ายประชาสัมพันธ์ชัดเจน มีแปลงดอกไม้ประดับตกแต่งร่มรื่น เสาธงมีความมั่นคงแข็งแรง และผืนธงมีความเหมาะสม มีสนามกีฬาสนามเด็กเล่นที่มีความปลอดภัย มีที่จอดรถเป็นระเบียบ อาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ อาคารโรงอาหาร อาคารห้องสมุด สะอาดเป็นระเบียบ ประดับตกแต่งสวยงาม มีอาคารห้องน้ำ มีอ่างล้างมือ สาม จุด โดยแบ่งสัดส่วนเป็นห้องสุขาชาย สอง ห้อง และห้องสุขาหญิง สอง ห้อง พื้นห้องน้ำไม่ลื่น ไม่มีน้ำขัง มีการทำความสะอาดและจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดในที่ที่เหมาะสม และมีการควบคุมตรวจตราดูแลเป็นประจำ มีป้ายสัญลักษณ์ ป้ายประชาสัมพันธ์ชัดเจน ห้องน้ำมีความสะอาดและเพียงพอต่อการใช้งาน มีอ่างล้างมือในตำแหน่งที่ที่เหมาะสม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข มีสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ห้องเรียนเป็นระเบียบ สะอาด สวยงาม โต๊ะ เก้าอี้มีสภาพดี ใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัย มีมุมความรู้และป้ายนิเทศที่ทันสมัย มีสื่อเทคโนโลยี วัสดุอุปกรณ์เพียงพอเหมาะสมกับการเรียนการสอน และมีแสงสว่างเพียงพอ องค์ประกอบที่สอง แหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว มีอาคารห้องสมุดสะอาดสวยงาม มีการจัดหนังสือเป็นหมวดหมู่และเป็นระเบียบ ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีมุมพยาบาลที่พร้อมสำหรับดูแลนักเรียนที่ไม่สบาย มีลานกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมหลากหลาย เช่น สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล สนามฟุตบอล สนามเปตอง และมีสวนพฤกษศาสตร์ภายในโรงเรียนเพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกประสบการณ์ นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน เช่น วัด ศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงวนอุทยาน ซึ่งช่วยส่งเสริมให้นักเรียนใฝ่เรียน ใฝ่รู้ และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง องค์ประกอบที่ สาม ความปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าวมีแผนคู่มือมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษาตามมาตรฐานสพฐ มีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารเรียน มีระบบป้องกันภัยจากไฟฟ้า มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินงานที่เป็นการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในด้านความปลอดภัยจากสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีปรองดอง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่แสดงการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย และได้เข้าร่วมโครงการกิจกรรม ลอยน้ำได้ว่ายน้ำเป็น ณ สวนน้ำไดโนเสาร์ ไดโนวอเตอร์พาร์ค อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการว่ายน้ำ และทักษะการเอาตัวรอดเมื่อประสบเหตุทางน้ำ ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลาง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม รู้จักกาลเทศะมีมารยาท ใช้คำพูดสุภาพกับผู้ใหญ่ครูและเพื่อน ให้เกียรติและช่วยเหลือเพื่อนและผู้อื่นตามโอกาส ไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวและล้อเลียนผู้อื่น ทั้งเข้าร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชุมชน เช่น งานประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีลอยกระทง ให้ความสำคัญกับประเพณีพื้นบ้าน เช่น งานประเพณีก่อเจดีย์ทราย สำนึกรักสิ่งแวดล้อม ผู้เรียนรักถิ่นฐานบ้านเกิด รักความเป็นไทย รักวัฒนธรรมและพื้นถิ่นของตน เห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมกับการปลูกดอกไม้ ไม้ประดับ เพื่อจัดทำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในบทเรียนหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว และนำผลผลิตที่ได้มาใช้เป็นวัสดุสำหรับการทำผลิตภัณฑ์อีโคปรินท์สีสันธรรมชาติบนลายผ้า ในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับนักเรียน ผู้เรียนเป็นผู้มัธยัสถ์ รู้จักอดออม ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เรียนรู้วิถีประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งประธานนักเรียน
ฝากน้องๆทุกคนเลือกเบอร์สองพรรคความหวังด้วยนะคะ
ร่วมกิจกรรมสังคมกับผู้นำชุมชนเช่น กิจกรรมรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์การป้องกันโรคไข้เลือดออก เป็นต้น ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เฉลี่ยทุกรายวิชาสูงกว่าระดับประเทศ และมีผลสัมฤทธิ์อาทีสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองรายวิชา นักเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมประติมากรรมนูนสูง และกิจกรรมการออกแบบร่างสเก็ตดีไซน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ องค์ประกอบที่ สอง ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนเน้นการพัฒนาศักยภาพการคิด การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปใช้ประยุกต์ใช้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดระบบการเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้โดยการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน มีการสร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ และการสรุปทบทวนของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนแบบ Active Learning องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดทำประเมินผลการใช้ ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีระเบียบการวัดและการประเมินของสถานศึกษา มีการนิเทศภายใน และการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงานตาม พี เอ ของผู้บริหารและครู มีการจัดทำนวัตกรรมและนำเสนอเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้บริหารและครู มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เสนองบประมาณ จัดตั้งเสนอของงบประมาณการเบิกจ่าย การอนุมัติงบประมาณ การจัดทำบัญชีหน่วยย่อย เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบติดตาม ประเมินผลรายงานการใช้เงินและผลการดำเนินงาน มีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูเข้าร่วมการอบรม การสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ รูปแบบออนดีมานด์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย มีคำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่เป็นระบบตรวจสอบได้ มีการดำเนินงานธุรการที่เป็นระบบรวดเร็วและเป็นปัจจุบันตามกำหนดเวลา มีการจัดการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ มีการประชาสัมพันธ์งานการศึกษาในเพจข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสม่ำเสมอ และโรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบาย Zero Dropout โดยโรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าวไม่มีจำนวนนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเล้าข้าว ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง และการประเมินสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด